พี่มาเจอคนงาม
พี่
เฮ้ย
พี่มาเจอ พี่มาเจอ
เหมือนกันพี่
พี่
ยืดปั๊บเป็นลิเกทันทีนะพี่แมวพี่มาเจอพี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง feel มันคืออะไรมันคือผู้ชายก็ลอกก็ติกอ่ะเขาเรียกอะไรแบบเห็นหญิงแล้วต้องเข้าไปแจนกับเขาอ่ะใช่ป่ะฝ่ายผู้หญิงก็ไม่ธรรมดาคือผู้หญิงก็ไม่ได้แบบว่าไปให้พ้นก็มีหยอกล้อกลับเหมือนกันเพราะนั้นเพลงนี้เล่นไหม
เล่นครับ
เล่นน่ะแต่ร้องเอาจริงมากเลยลูกใช่ป่ะพอเราร้องเอาจริงปั๊บมันเลยมันแทนที่มันจะสนุกใช่ป่ะบ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อเล่นกับมันน้องก็ทำนาเกลือคือหันมาหนุ่มแซวปั๊บฉันสวนกลับทันทีบ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ส่วนที่พี่อยู่สมุทรสาครพี่มาเจอคนงามหยอดหน่อยดิ ตอนนี้ไม่เชื่อว่ากำลังจะจีบเขาอะใช่ป่ะมันเหมือนแบบโอ๊ยจะร้องยังไงให้มันจบพี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวเห็นไหมดาวสระอะไรสระอาบวกวอแหวนใช่ไหมสระอาวนั่นเองมาเที่ยวดาว มาเที่ยวดาวคะนอง นับว่าเป็นบุญของน้อง
ว่าเป็นบุญของน้องมาพบพี่ที่ทักน้องก่อน
หาคอร์ดก่อนตึง อยากไป
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาครที่สมุทรสาคร
ที่สมุทรสาครที่สมุทรสาครกลับลงมาครให้ถูกไอ้สาถูกแล้ว
สาคร
เดินที่
พี่ว่าวอนพูดมากลัวไม่จริง
พี่ เปลี่ยนเมโลดี้เปลี่ยนโน้ตเป็น พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนา
ไปไหนแล้วพี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือ น้องก็ทำนาเกลือ น้องก็ทำนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอไปขอ พ่อจะว่ายังไง
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริง
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาว ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนา เกลือ
อ่ะทีนี้ปัญหาคือถ้าจากที่ฟังเมื่อกี้ที่ดูอยู่ข้างนอกก็เห็นก็คือเหมือนกับพอเรายังเอื้อนแล้วเรายังไม่ค่อยรู้ว่าช้าเร็วมันยังไงเราก็มัวแต่ไปโฟกัสกับการเอื้อนจริงๆแล้วการเอื้อนมันมีแค่ง่ายๆเล่าให้ฟังก่อนเพลงลูกทุ่งไหนใครเชื่อเพลงลูกทุ่ง เคยเรียนมาป่ะใครเชี่ยวชาญเรื่องเพลงลูกทุ่ง
นี่
อ่ะที่เรียนมา เขาสอนยังไงเวลาให้ร้องเพลงลูกทุ่ง ลองบอกแชร์เพื่อนสิ
หนูฝึกด้วยตัวเอง
หนูฝึกด้วยตัวเองแล้วหนูรู้สึกอะไรเวลาหนูฟังเพลงลูกทุ่ง
รู้สึก
คือฟังปั๊บอย่างแรกเลยคือมันเป็นธรรมชาติของการออกเสียงของเขาถูกไหมเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราซึ่งเป็นเด็ก แบบฟังเพลงเขาเรียกอะไรฟังเพลงปัจจุบันแล้วเรารู้สึกว่าการร้องเพลงลูกทุ่งมันไม่เป็นธรรมชาติปั๊บทุกอย่างจะไม่เป็นธรรมชาติทันที เดิมเพลงไทยเดิมเคยได้ยินเพลงนี้ไหมโอ้ละนอ ดวงเดือนเอ๋ยเพลงที่เด็กทุกคนต้องรำ คือสมัยโบราณ ดนตรีไทยของเราเนี่ยคือเขามาแบบ ทุกโน้ตอะค่ะทุกคำสามารถเอื้อนได้หมดโอ้ละนอ ดวงเดือนเห็นปะเดือนเอ๋ยพี่มาว่าวรักเจ้าสาวคำดวงคือสไตล์ของเพลงไทยเดิมเป็นแบบนั้นเพราะว่าทุกอย่างมันอ่อนละมุนอ่อนหวานแล้วก็มีการเอื้อนหยดย้อยทีนี้เช่นกันก็เหมือนกับสมมุติว่าถ้าเพลงไทยเดิมคือตัวตั้งเราก็จะมีคนต่างจังหวัดที่ร้องเพลงไทยเดิมสไตล์พื้นบ้านเราก็จะมีคนเมืองที่ร้องเพลงสไตล์ไทยเดิมที่เป็นแบบลาวดวงเดือนก็เหมือนกันถ้าเป็นต่างจังหวัดสมัยก่อน โบราณเวลาตอนอ่านหนังสือมาเขาบอก เวลาหนุ่มสาวไปเกี่ยวข้าวอาชีพพวกเราคืออาชีพทำนาใช่ป่ะคนไทยพอไปเกี่ยวข้าวเขาจะต้องมี การแบบเหมือนกับเวลาเอาหนุ่มสาวมารวมกันช่วยกันในหมู่บ้านนั้นเนี่ยต้องมาลงแรงกันระหว่างทำงานก็ต้องเล่นสนุกไปด้วยเขาก็จะมีเพลงเกี่ยวข้าว คือเหมือนกับคนไทยอ่ะนิสัยเวลาทำงานยังไงเหนื่อยยังไงก็อดสนุกอดกระเซ้าเย้าแหย่กันไม่ได้มันก็จะมีเกี่ยวทนะแม่เกี่ยวโยนโยนเกี่ยวทนะแม่เกี่ยวสแงลาเลียว สังเกตไหมแม้แต่เพลงที่เป็นลักษณะของการของเพลงเกี่ยวข้าวที่สนุกก็ยังอุตส่าห์มีเกี่ยวทนะแม่เกี่ยวโยนโยนเกี่ยวทนะแม่เอื้อนตลอดลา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 เลี้ยวเดี๋ยวเคียวจะเกี่ยวก้อยเอ้ยเนี่ยจะเป็นลักษณะเพราะว่ามันเหมือนกับณวันที่เพลงไทยเดิมคือรากเหง้าแตกออกมาเป็นสายต่างๆมันก็ยังมีการเอื้อนทีนี้พอมาเป็นเพลงลูกทุ่งในสมัยที่พวกหนูเอามาฟังเนี่ยคือสมัยครูยังเด็กเด็กจริงๆนะคะเขาก็ยังมีสืบมาในขณะที่ลูกทุ่งปัจจุบันที่หนูฟังบางเพลงปัจจุบันเนี้ยมันแทบจะไม่เหลือการเอื้อนแล้วเราจึงไม่ชินถูกป่ะลูกทุ่งปัจจุบันเราก็ร้องตามได้ตั้งหลายเพลงที่ฮิตๆมันจะเป็นเพลงที่ เล่นเรื่องสนุกสนุกความจริงใจหรืออะไรที่แต่ว่าจะไม่มีเรื่องของการเอื้อนยกเว้นลูกทุ่งที่เขายังเป็นลูกทุ่งเพลงช้าเพราะๆที่เรายังจะได้ยินเพราะนั้นพอเราเจอการเอื้อนเอาง่ายๆเลยถ้าเราต้องเอื้อนคำไหนคำนั้นมันปิดด้วยสระอะไรอ่ะ ก็เอาตัวสระนั่นแหละแล้วคำนั้นมันช้าไหมมีเพลงลูกทุ่งเพลงอื่นไหมที่ต้องร้องขอตัวอย่างเอาคนที่เก่งๆมา เร็วสองสาว ฝากดินอะของหนูอะ
ของแพรค่ะ
ก็ใช่ไง
แล้วท่อนแรกอะคะ
ท่อนมาสิลูกเปิดมา
ดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ไกล